พี่เขาแล้วพี่เขาก็หงุดหงิดใช่ไหมพี่ที่ คนก่อนหน้า
ใช่รอตั้ง2 ชั่วโมงแบบ ปวดหัว เขาจะแบบเตรียมเอกสารมาด้วยนะ พี่อย่าเพิ่งขายให้ใครนะรอผมรอผมรอผมบอกอยู่อย่างเงี้ย
ภาษาชาวบ้านเลยนะ
ครับ
ใครแม่งก็พูดได้ว่ารถสวยแต่อยู่ที่ว่า
อืม
สวยแค่ไหนอะ
อืม
ผมสวยแต่ผมเช็คทั้งหมดผมไม่ได้แบบโอ้ย180รายการ certify by คนนู้นคนนี้ ผมเช็คเองอะผม
อืม
ที่เช็คมีคอมแบบผมไหมเครื่องวัดสีของผมเครื่องละหมื่น
อืม
อ่ะไม่ผิดเพี้ยน calibrate ได้ทุกอย่างเช็ค fault code ได้
อืม
เช็คไมล์แท้ได้เวลา3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มจริงลูกค้ามาขายที่ร้านนะครับอยากมา ขายที่ร้านก็โอเคครับไม่มีปัญหาเรื่องเอกสารผมดำเนินการให้หมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปกติเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่เลยเป็นรถจะชอบเรารถไปขับเที่ยวเล่นนู่นนี่ผมเอารถจอดนี่ทุกคันพี่สบายใจได้เลยผมมีรถส่วนตัวกันอยู่แล้วตรงนี้ผมเลยแบบไม่ได้เอารถไปทำแบบผิดกฎหมายหรือว่าพวกเรื่องความเร็วพี่สบายใจตรงนี้ได้เลยครับและเอกสารผมก็มีเตรียมไว้ให้หมดแล้วตอนนี้ผมปิดให้แล้วพี่ได้เงินจบเลย ผมพร้อมซื้อไม่มีที่ไหนพร้อมหรอกพี่ผมพูดเลยแล้วพี่เหนื่อยไปอีกหลายวัน ถ้าผมโอนปิดตรงนี้เลยพี่เอกสารสัญญาเขียนข้างในแอร์เย็นๆพี่ลูกค้าเจอมาคือขอมัดจำไว้ก่อน 30,000 ได้ไหมเดี๋ยวรอเงินมาอีกทีนึงนี่ผมก็ไม่แน่ใจที่อื่นเหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ถ้าซื้อขายกับที่ผมเนี่ยเงินต้องถึงมือทันทีไม่มีรออีกวันหนึ่งตรงนี้ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับถ้าจะขายรถ1เลยต้องปิดไฟแนนซ์ทันที2เลยนะครับต้องได้เงินทันทีแค่นั้นเลยครับเป็นเรื่องง่ายมากผม